สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำพล่าหมูนะครับ ผมได้หมูมาหมักนะครับ สามร้อย กรัมหมักกับ ซีอิ๊วดำนะครับ หมักกับน้ำปลา หมักกับ ซอสน้ำมันหอย นะครับ แล้วก็พักไว้สักพักก็เอาเข้าเตาอบ นะครับ พอเอาเข้าเตาอบก็สุกพอประมาณนะครับ ผมก็ มาหั่นชิ้นบางๆนะครับ สีก็จะ สวยงามเลยนะครับ ตามที่พวกท่านได้เห็นนะครับ ใครจะกรอบก็ได้นะครับ หั่นชิ้นเล็กๆจะได้กินง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เทหมูนะครับลงหม้อนะครับ เราจะทำการปรุงนะครับ แล้วเราก็มาหั่นหอมนะครับ หั่นตะไคร้นะครับ ตะไคร้แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ต้องอ่อนจริงๆนะครับ แล้วก็มะนาวสดนะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงของเราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไป นะครับ พอใส่ข้าวคั่วเสร็จก็ใส่พริกนะครับ ตามใจชอบได้เลย พอเสร็จนะครับก็บีบมะนาวนะครับใส่เลย ก็พยายามชิมเอานะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้านะครับลงไปเลย นะครับ ใส่น้อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆชิมแล้วก็ค่อยใส่ ในส่วนของ ผักนะครับลงไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าผมค่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำการชงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วผมต้องขอเล่าก่อนนะครับ ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรแบบ ภาค isan นะครับ หากินค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยนำมา ทำนะครับ แล้วก็สาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไปหาซื้อตามร้านอาหารไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีต้นทุนสูงนะครับ บางทีเราก็ใส่น้ำปลาร้าซึ่ง มันแตกต่างจากที่อื่นนะครับ อันที่จริงแล้วถ้าอยากให้แบบ อร่อยสุดๆนะครับ นำเนื้อหรือนำหมูไปย่างนะครับ อันนี้เคล็ดลับครับ